กระทรวงทรัพย์ใช้เงิน สองพัน ล้านพุงกาง อ้างรักษาป่า ดูแลสิ่งแวดล้อม ละลายน้ำไม่เกิดประโยชน์ สตง.ให้บิ๊กตอเต่ากระทรวงทรัพย์ชี้แจง กระทรวงทรัพย์ตั้งโครงการสวยหรูเพื่อเอาเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมทั้งๆที่รู้ว่าไม่มีเงินจ่ายคืนใช้งบประมาณกว่า สองพัน ล้านบาทอ้างโครงการเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ของประเทศแล้วผันเงินให้เอกชนทำทำแล้วไม่ได้ผลไม่ใช้เงินคืนกองทุนสิ่งแวดล้อมไม่รายงานผลการเงินสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจพบพิรุธข้อสงสัยสั่งการให้ปลัดกระทรวงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์รายงานชี้แจงพร้อมตั้งคำถามตั้งงบประมาณสูงเกินความเป็นจริงหรือไม่มีการดำเนินการที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่มีการทุจริตหรือไม่แต่กลับเงียบระวังจะมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตราหนึ่งห้าเจ็ดสืบเนื่องจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีโครงการเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ของประเทศโดยตั้งงบประมาณเพื่อดำเนินการเรื่องนี้ได้มีหนังสือที่ทศ ศูนย์สองศูนย์เจ็ดจุดสามทับแปดสองหนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แจ้งผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเพื่อขอใช้งบประมาณเงินงบกลางสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงิน สองพันห้าร้อย ล้านบาทสำหรับดำเนินงานตามโครงการเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ของประเทศโดยโครงการดังกล่าวคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติได้มีมติเห็นชอบในหลักการจากการประชุมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เห็นชอบในหลักการโครงการเร่งด่วนโดยใช้เงินกองทุนสิ่งแวดล้อมวงเงิน สองพันสองร้อยห้าสิบหก ล้านบาทตามที่กระทรวงทรัพย์เสนอและให้กระทรวงทรัพย์ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพื่อชดใช้คืนเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมเป็นรายปีตั้งแต่งบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นไปต่อมาสำนักงบประมาณได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่นร ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าทับหนึ่งสี่สามเก้าสี่ ลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ปรับค่างานในส่วนที่สามารถใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชไปดำเนินการในเบื้องต้นจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ล้านบาทและได้ปรับรายละเอียดใหม่โดยเห็นควรให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินโครงการดังกล่าวได้ในวงเงิน สองพันสองร้อยห้าสิบหก ล้านบาทเพื่อดำเนินการในพื้นที่ป่าไม้ประเภทต่างๆทั่วประเทศอันมีพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ หนึ่งพัน สองร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง พื้นที่ป่าอนุรักษ์ สองร้อยเจ็ดสิบสาม แห่ง พื้นที่อุทยานแห่งชาติ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แห่ง พื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า หกสิบ แห่ง และพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่า หกสิบห้า แห่ง และให้ครอบคลุมพื้นที่ที่ดินของรัฐ ได้แก่ที่ราชพัสดุ ที่นิคมสร้างตนเอง ที่นิคมสหกรณ์ เขตปฏิรูปที่ดินและสาธารณประโยชน์ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวได้มีการเบิกจ่ายเงินไปแล้วทั้งหมดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมเป็นเงินจำนวน สองพันสองร้อยสี่ล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท สี่ สตางค์ หรือประมาณ สองพันสองร้อยสี่ ล้านบาท แต่ที่น่าตกใจคือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินระบุว่าโครงการนี้ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง เกิดความสูญเปล่าและไม่คุ้มค่าแต่อย่างใด โดยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจพบและข้อสังเกตสองส่วนด้วยกัน คือกรณีที่หนึ่ง ผลผลิตของโครงการเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายป่าของประเทศยังไม่สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ตามผลลัพธ์ที่คาดหวังไว้ กล่าวคือแนวเขตทรัพยากรป่าไม้และแนวเขตที่ดินของรัฐอื่นๆของโครงการยังขาดความถูกต้องและชัดเจนไม่สามารถนำไปอ้างอิงทางกฎหมาย อีกทั้งไม่ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องและยังไม่สามารถจำแนกพื้นที่ความรับผิดชอบของแต่ละส่วนราชการได้อย่างชัดเจนส่งผลให้ปัญหาการบุกรุกทำลายป่าไม้และปัญหาข้อขัดแย้งเรื่องแนวเขตระหว่างที่ดินของรัฐและที่ดินของเอกชนยังคงอยู่และทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นภาครัฐยังไม่สามารถจำแนกพื้นที่ว่างเปล่าออกจากเขตที่ดินของรัฐเพื่อนำไปดำเนินการออกเอกสารสิทธิที่ดินให้แก่ราษฎรที่ประสบปัญหาไร้ที่ทำกินภาครัฐขาดข้อมูลที่ใช้ในการวางแผนบริหารจัดการทรัพยากรที่ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนดังนั้นเงินงบประมาณที่ใช้จ่ายครั้งนี้จึงเกิดความสูญเปล่าและไม่คุ้มค่าสำหรับเรื่องการคืนเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมตามมติคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินพบว่ามีการคืนเงินเฉพาะส่วนที่เป็นดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบสี่บาทห้าสิบสองสตางค์สำหรับเงินค่าดำเนินโครงการจำนวน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาทซึ่งกระทรวงทรัพย์ตั้งงบประมาณคืนกองทุนสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมาแต่ปรากฏว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา แปด ปีงบประมาณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังไม่ได้จัดสรรเงินคืนกองทุนสิ่งแวดล้อมแต่อย่างใดดังนั้นด้วยเหตุและผลดังกล่าวสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจึงขอให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรวจสอบโครงการนี้ว่าการใช้เงินดังกล่าวนี้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรใช้จ่ายเงินผิดประเภทหรือไม่อีกทั้งสำนักงบประมาณได้แจ้งว่าตามพรบส่งเสริมและรักษาสิ่งแวดล้อมพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบห้า ไม่ปรากฏบัญญัติให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการตั้งงบประมาณเพื่อชดใช้ให้กองทุนสิ่งแวดล้อมทำให้ปัจจุบันไม่มีการคืนเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมดังกล่าวได้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินรายงานด้วยว่าปัจจุบันหน่วยราชการเช่นกรมอุทยานกรมป่าไม้และกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งยังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากโครงการเร่งด่วนนี้แต่อย่างใดทำให้รัฐต้องสูญเสียเงินจำนวน สองพันสองร้อยสี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาทหรือประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาทโดยเปล่าประโยชน์ไม่คุ้มค่าและมีการตั้งงบประมาณไว้สูงเกินจริงไม่มีการลงพื้นที่ตรวจสอบภูมิประเทศจริงหรือกราวเช็คใครต้องรับผิดชอบในรายงานระบุถึงบิ๊กตอเต่าปัจจุบันมีตำแหน่งใหญ่โตที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีส่วนเกี่ยวข้องในการลงลายมือชื่อในเรื่องเบิกจ่ายเงินงบประมาณโครงการนี้แต่ไม่ได้ทำตามข้อเสนอแนะของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ให้หาแนวทางเร่งรัดการคืนเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินยังได้ระบุว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ต้องดำเนินการตรวจสอบหรือแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับโครงการนี้ว่ามีการดำเนินการที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ใช้เงินผิดประเภทหรือไม่ตั้งงบประมาณสูงเกินความเป็นจริงหรือไม่อย่างไรตรวจรับงานแล้วใช้ประโยชน์ไม่ได้ใครต้องรับผิดชอบและหากไม่ได้มีการดำเนินการตรวจสอบจะถือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอาจมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแห่งประมวลกฎหมายอาญาวันนี้บิ๊กต่อเต่าได้เป็นใหญ่เป็นโตในกระทรวงทรัพย์เป็นข้าราชการประจำและยังรับราชการแถมมีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการนี้โดยตรงคงต้องคุยกับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินซะแล้วอย่างเงียบเฉยส่วนนายวราวุฒิศิลปะอาชาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในขณะนี้จะแกล้งเงียบเฉยก็ไม่ได้อีกจะมากล่าวอ้างว่าเป็นเรื่องในอดีตเพื่อปัดความรับผิดชอบไม่ได้เพราะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมีหนังสือมาถึงท่านแล้วอย่างน้อยต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ด่วนจะได้รู้กันสักทีว่าใครกันแน่ที่ใช้เงินกว่า สองพัน ล้านบาทอ้างเรื่องเร่งด่วนในการรักษาป่าทั่วประเทศใช้กันจนพุงกางแล้วไม่ใช้คืนเจ้าของเงินสืบจากข่าวรายงาน